เอา มหรสพสมโภช บิ๊กซี พลเอกเพชรเอกได้ของเล่น เสียงดังไหมลูก
ปวดแขนนะ
ฮะ
ปวดแขน
เพชรเอก ตีเป็นเพลงมาเหรอลูก หืม
เจ็บ
หืม
อันนี้ก็เกิดเกิดเกิด
ไป ตายแล้วพี่พระเอกไปแล้วนุ่น
กินในร้านเลยกินในร้าน
ฮะ